ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา Devil May Cry 5 ก็มีคอนเทนต์ใหม่ให้แฟนๆกันแล้ว แต่มันไม่ใช่คอนเทนต์ของเกมหลักครับ เพราะว่าล่าสุด DMC 5 ได้จับมือ collab กับเกม Punishing Gray Raven เกมกาชาแอคชั่นจาก Kuro Games ที่พูดตามตรงนะ ผมไม่รู้เรื่องเลยว่าเกมนั้นเป็นยังไง ไม่รู้เนื้อเรื่อง ไม่รู้ gameplay แต่เพราะ collab นี่แหละทำให้ผมเริ่มสนใจเกมนี้ ในฐานะที่ผมเป็นแฟนเหนียวแน่นของ DMC ผมไม่มีวันพลาดแน่นอน แต่บอกไว้ก่อนนะครับ PGR อาจไม่ได้เป็นคอนเทนต์หลักของ Channel นะ เพราะว่าผมเป็นมนุษย์กาชาเกมเดียวพอ เกมอื่นผมไม่เล่น เว้นแต่จะมีอะไรล่อผมให้โหลดได้จริงๆ และ PGR ทำได้ เพราะตาลุงแก่ๆสุดเท่2คน เกริ่นนำก่อน ใช่ครับผมเป็นแฟนตัวยงของ Devil May Cry เล่นทุกภาคและชอบภาค 5 ที่สุด ผมทำวิดีโอยาวเกือบชั่วโมงเกี่ยวกับ DMC ไว้แล้วด้วย ใครสนใจก็ไปรับชมกันได้ ซึ่ง DMC ก็มีเกมกาชาของตัวเองครับ มันคือ Devil May Cry Peak of Combat เกมกาชา DMC แบบ Official จากจีน ที่เริ่มสร้างก่อนเกมภาค 5 เปิดตัว ซึ่งช่วงแรกมันได้รับคำชมจากแฟนๆ พอควรเลย มันมี combat ที่ลึก ละเอียด ดาบ ปืน เปลี่ยนอาวุธ มันเจ๋งพอเป็นจุดยืนหลักให้เกมเติบโตได้ จนมันอัปเดต 2.0 gameplay ถูก downgrade ลดความละเอียด ตัดปืนออก ตัดอาวุธเสริมทิ้งเพื่อแยกเป็นตัวกาชา จนตัวตนของมันหายไป ทำให้จาก Peak of Combat กลายเป็น Mid Combat แฟนๆ ก็ไม่โอเคดิ อ๋อ เกมนี้ผมไม่ได้เล่นนะ ผมบอกแล้ว ผมเกมเดียวพอ แต่ในปี 2025 DMC 5 ได้มี collab อย่างเป็นทางการ กับเกมที่ผมมองข้ามมาตลอด นั่นคือ Punishing Gray Raven หรือ PGR เกมแอคชั่นกาชาจาก Kuro Games ค่ายเกมสัญชาติจีนผู้สร้างเกมนี้ กับอีกเกมที่กำลังดังอย่าง และสิ่งที่ทำผมสนใจคือตัวอย่าง gameplay นี่แหละ Moveset ท่าพิเศษไปยัน Air Combo มันเหมือน DMC 5 เกมหลักแบบแทบเป๊ะ ผมเลยแบบ โอเค รอมันลง global ก่อน แล้วผมจะเล่น PGR 100% เพื่อ collab DMC 5 และเวลานั้นก็มาถึงครับ แต่เริ่มแรก ผมบอกก่อนเลยว่าผมอาจไม่ลงลึกเนื้อเรื่องนะ ใช่ผมไม่มีพื้น ผมเลยคิดว่าตัวเองอาจสื่อเนื้อเรื่องเกมนี้ได้ไม่ดีพอ แต่ผมว่าตัวเกมมันก็ใจดีกับผู้เล่นหน้าใหม่อยู่ การอัพเวลปลดฟีเจอร์ทำได้เร็ว แถมมีตัวละครให้เปิดแบบการันตีด้วย ส่วน gameplay มันก็เป็นสไตล์ของเกมแอคชั่นมือถือ แต่มันก็ไม่เลว ผู้เล่นสามารถโจมตี หลบ Perfect Dodge สลับตัวละคร และใช้ skill orb ที่จะไล่มาแบบสุ่ม เพียงแต่ตัวละครทุกคนจะมี mechanic เฉพาะตัว ไม่ใช่ทุกตัวเล่นแบบสแปมปุ่มเดียวจบ มันมีวิธีกด orb เรียงที่ต่างกัน มีการใช้ท่าเฉพาะที่ตัวอื่นไม่มี ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมมันใส่ใจมากกว่าแค่ตัวละครสวยหล่อ ถึงอย่างนั้นเกมนี้ไม่มีปุ่มกระโดดนะครับ ตัวละครส่วนใหญ่จะสู้แบบติดพื้น air combo ไม่ได้นะ ที่ผมก็เข้าใจได้ มันเป็นเกมมือถือ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี มันก็ไม่เลวเลย อย่างตัวนี้ที่ผมเล่น Selena Pianissimo ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบเลย มีวิธีกด off เฉพาะตัว เช่นถ้ากด combo สีแดงหรือสีเหลือง โน้ตเพลงจะปรากฏขึ้น และทำให้ผู้เล่นใช้ท่า off สีน้ำเงินที่โคตรเท่ได้
星屑にこの曲を捧げましょう。
Ulti เป็นการเปลี่ยนโหมด กดแล้ว off จะกลายเป็น summon วงออเคสตรากดให้โจมตีได้ด้วย คือผมว่ามันทำสนุกจริง ผู้เล่นต้องศึกษา move จำท่าจำวิธีกดเหมือนเกมแอคชั่นบนคอนโซล ถึงจะมีข้อจำกัดด้านความเป็นเกมมือถือ แต่มันก็ใช้ข้อจำกัดนั้นได้คุ้มค่ามาก
グラーベ、フォルティッシモ。
แต่ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปเมื่อ Devil May Cry เข้ามา ใน pgr ตัวละครหลักที่เข้าเกมจะมี 2 คน นั่นคือคู่แฝดลูกชายสปาดา ดันเต้กับเวอร์จิล โดยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับด็อกเตอร์คนหนึ่งที่ทดลองอะไรก็ไม่รู้ จนพาสองพี่น้องข้ามมิติมา แล้วมาเจอกับชิกิคัง เจอกับตัวละครของ pgr บอกแล้วผมไม่รู้เนื้อเรื่องลึกหรอก แต่ที่น่าสังเกตคือความสัมพันธ์ของดันเต้กับเวอร์จิลที่พวกเขาไม่พยายามฆ่ากันแล้ว ที่น่าจะต่อจากฉากจบของ DMC 5 เลย แถมเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ของสองพี่น้องหลังคืนดีกันมากขึ้นด้วย คือคิดดูดิ คุณเคยนึกถึงวันที่เวอร์จิลกินสตรอเบอรี่ซันเดย์ข้างๆดันเต้ไหม เกมนี้มีครับ ที่เด็ดไม่แพ้กัน cutscene โคตรมหาเท่ แถมเข้ากับ character สองพี่น้องดีมาก คุณไม่อยากเชื่อหรอกว่าคุณจะได้เห็นเวอร์จิลสู้กับ anime girl ในปี 2025 แบบ Official โอ้โห ที่สำคัญดันเต้กับเวอร์จิลได้ทั้งรูเบนแลงดอนและแดนเซาท์เวิร์ดมาให้เสียงพากย์ตามเกมต้นฉบับ อันนี้ผมโคตรชอบเลย ส่วนถ้าอยากได้ตัวละคร collab ดันเต้แจกฟรีครับ แค่เล่นเนื้อเรื่องจบก็พอแล้ว ส่วนเวอร์จิลต้องกาชา และผมกดเวอร์จิลไม่ออก ไม่รู้จะหาเพชรที่ไหนด้วย ถึงอย่างนั้นเกมก็ยังใจดี มีโหมดให้ลองเล่นทั้งดันเต้กับเวอร์จิลแบบฟรีๆ และมาถึงส่วนที่ผมอยากพูดที่สุดแล้ว ระบบต่อสู้ Kuro Games ไม่ใช่แค่เอาตัวละคร collab มาใส่เฉยๆ แต่เขาสร้าง mechanic ใหม่ของเกมเพื่อ DMC 5 โดยเฉพาะ ถึงแม้ Move แบบเกมหลักที่ใช้ Lock On จะใส่ยากเพราะเป็นเกมมือถือ แต่ก็ถือว่าเขาทำการบ้านดีมาก เริ่มจากดันเต้ ดันเต้จะมีอาวุธหลักเป็น Devil Sword Dante Barlock Dr. Faust Ebony กับ Ivory และลูกซอง ส่วนคาวาเลียต้องกาชาเอาครับ โดย DSD จะมี combo หลักเป็น combo B ของ DMC 5 กดฟันค้างจะเป็น Dance Macabre หรือ Barlock กดโจมตีเป็นการต่อย กดค้างเป็น Real Impact ไม่มีการเปลี่ยนโหมด เพราะท่าหลักจะรวมกัน 2 โหมดเลย ทั้งต่อยกับเตะ และจากที่ skill off จะเกิดแบบสุ่ม คราวนี้การกด off จะเป็นการเปลี่ยนอาวุธเลย กดอีกทีก็เป็นการใช้ skill เช่น DSD จะเป็นท่า Stinger กดค้างเป็น Drive ปืนจะเป็น off ปุ่มที่ 5 แถมมี moveset ของตัวเอง เช่นถ้าโดดใช้ Ebony กับ Ivory กลางอากาศ จะเป็นท่า Rainstorm ส่วน Dr. Faust จะมี skill หลักคือ Red Hot Night ท่าชาร์จมหาขี้โกงจากเกมหลัก ไม่พอ ดันเต้ยังสามารถ Air Combo ได้ โดยจะมีปุ่มโดดให้เฉพาะ ขณะที่ตัวอื่นใน PGR ไม่มี กดค้างเป็นท่า High Time เสยขึ้น แล้วเปลี่ยนอาวุธแบบ On the fly combo เท่ๆได้ ขนาด taunt ยังทำได้เลยโห สไตล์ 4 แบบเอามาใส่มือถือไม่ได้แน่นอน แต่มันก็ปรับให้เข้ากับ gameplay ของ PGR ด้วยการใส่มันในปุ่มหลัก อย่าง Trickster กับ Royal Guard ที่ใช้ปุ่มหลบกดเอา ส่วน ulti จะเป็นการเปิด Sin Devil Trigger ที่ผู้เล่นต้องเติมค่าพลังดาบให้สูงขึ้น มาพร้อมท่า Demolition The Loose และ Sin Stinger จบด้วย ulti ของดันเต้ Judgment คนต่อมา Vergil ถึงปัจจุบันเราจะมีคาตานะเลดี้อยู่แทบทุกเกม แต่คุณไม่ต้องไปหาคาตานะเลดี้ในเกมกาชาเกมไหนที่เหมือน Vergil แล้ว ถ้าเรามี Vergil ตัวจริงแบบเกมนี้ แถมทำ gameplay ได้เจ๋งเกินคาด Vergil จะมี combo string ที่กดเหมือนเกมหลักเป๊ะ ยามาโตะ combo A combo C มีจังหวะเว้นช่วง รวมถึงของ Beowulf และ Mirage Edge อย่างการกดค้างเพื่อใช้ Round Trip Judgment Cut ต่อเนื่องยังทำได้ แถมกดเหมือนเกมหลักเป๊ะ กดค้างปล่อยตามจังหวะ 4 ครั้ง แม้แต่การ Air Combo ก็ทำได้เหมือนดันเต้ สนุกไม่แพ้กัน ส่วน ulti จะเป็นการเปิด Sin Devil Trigger พร้อมร่างแยก Doppelganger ที่ combo string จะเพิ่มการโจมตีต่อแบบเกมหลัก แถม Rapid Slash ต่อเนื่องได้เหมือนกันด้วย และจบด้วยท่าไม้ตายในตำนาน Judgment Cut End
You shall die.
ถึงจะไม่ใช่การเอาเกมหลักมาใส่แบบ 100% แต่ mechanic ที่นำเสนอก็ลึก สนุก มี learning curve ของตัวเอง และเคารพ gameplay ของ Devil May Cry 5 ได้ดีมาก ให้อาวุธกับความสามารถผู้เล่นเต็มที่ ถึงจะมีระบบกาชาอาวุธเสริมก็เหอะ แต่โดยรวมผมประทับใจมากเลย ส่วนโหมดให้เล่นของ collab เท่าที่ผมจับมาก็จะมีเนื้อเรื่อง โหมด Challenge กับโหมดสู้บอส โดยจะเป็นบอสของ PGR 2 ตัว และบอส Vergil ที่ผมกราบเลย เหมือนเอาบอส Vergil DMC 5 มาให้สู้เป๊ะ ถ้าโจมตีแอนิเมชันความท้าทาย phase การต่อสู้ ทุกอย่างมัน perfect มาก รู้เลยว่าคุโรเกมส์ทำการบ้านหนักขนาดไหน เพื่อถ่ายทอดบอส Vergil ให้ออกมาได้ดีขนาดนี้ และแน่นอนขาดไม่ได้ เพลง ทั้ง Devil Trigger Subhuman และ Bury the Light ใส่มาใน collab นี้ครบ พูดจริงนะ นี่เป็น collab ที่ใส่ใจมาก ในฐานะแฟน DMC มันคือประสบการณ์ที่เจ๋งมาก มันใกล้เคียงคำว่า DMC 5 บนมือถือที่สุดแล้ว ใครที่อยากเล่น collab ของ PGR อีเวนต์อยู่ถึงกลางเดือน 9 นะครับ เพราะถ้าพลาดอาจอดแบบถาวร ไม่ต้องกดกาชาให้ออกก็ได้ เพราะเกมก็มีดันเต้กับเวอร์จิลให้เล่นฟรีช่วงอีเวนต์ ใครเป็นแฟน DMC ผมว่าอย่ามองข้ามเลย ของมันดีจริงๆ
私のまだまだですが、星屑にこの曲を捧げましょう。